สวัสดีครับ ออโบพาหมานอีสานบ้านเฮาครับ เอ่อ ปี ปีใหม่ครับ ปี 65 ครับ เพิ่มมาเช็คหมาย เพิ่มมาเช็คหมายมือแรกของผม ออโบพาหมานอีสานบ้านเฮาครับ มาเช็คหมายยิงป๋านะครับ เพิ่ง เพิ่งมีเวลาว่าง <laughs> ก็บ่แม่นชัดว่างดอกนะครับ มื้อแลงก็สิไปงานอีกอยู่ ช่วง ช่วงนี้บ่ค่อยมีปลาลงนะครับ เพราะว่า ปลาก็บ่ค่อยมีนะครับ ถามเซียนหลายๆคนแล้วก็ว่าปลาบ่ค่อยมี แล้วก็น้ำก็ เอ่อ เพิ่นตันน้ำนาปัง น้ำกำลังเริ่มแห้งก็เลยมาเช็คเบิ่ง ไม้น้ำจันหลงครับ นี่ครับมากับปืน ผายิงปลานะครับ ผายิงปลาตัวนี้ ตัวเก่า ตัวเก่าตัวที่เฮ็ดเองนั่นแหละ เอาชื่อรูเลอร์มันมาแล้วก็ เอาไม้เฮ็ดปีกรูเลอร์ ใส่ เอา เอาพอได้ยิงครับ บ่ บ่ได้ใส่ของแพงเลยเด้ ใส่ของเฮ็ดเอาครับ มีแต่ของเฮ็ดเอานะครับ บ่ได้ใส่ของแพงแหละ เอาพอได้ยิงเนี่ยแหละ ยิงขึ้น ขึ้นพุ่มครับ ขึ้นพุ่มขึ้นนั่งห่าง ยิงระยะไกลๆนะครับ ประมาณสองเมตร สองเมตร สามเมตรนะครับ ยิงบ่ไกลนะครับ ก็เลยบ่ได้ใช้ล่าง ล่างกับบ่ยาวนะครับ ล่างก็เป็นล่างสั้น ว่าสิมาเช็คเบิ่งว่าสิพอมีปลาบ่นะครับ แต่ว่าก็สิมี นายพรานเข้ามาแล้วล่ะ เพราะว่า ย่างเข้ามาก็เห็นเพิ่นเจาะ เจาะปองเจาะห่างขึ้นนั่งพุ่นละ พุ่นบ่อนนั่งเพิ่น นะครับ อันนั้นบ่อง บ่องนั่งนะครับ ผมก็สิขึ้นไปนั่งพุ่นคือกันครับ มี มีนายพรานเข้ามาก่อนแล้ว บ่รู้ว่าเพิ่นได้บ่ได้นะครับ เพราะว่าบ่ได้ออกมาส่องเบิ่งเลย <laughs> เห็นกันนายพรานผู้ใดก็ถามกันซื่อๆ มีแต่คนว่าบ่เห็นปลาบ่มีปลาว่าซั่น เอาก็สิมาส่องเบิ่งครับ เห็นปลาชะโดก็ยิงปลาคอก็ยิงบัดนี้ บ่เลือกปลานะครับ ปลากระสูบก็สิยิงคือกัน บ่ได้ยิงแต่โดนแล้วมาส่องเบิ่ง โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นนั่งไม้ครับ ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นนั่งไม้แล้วนะครับ ขึ้นนั่งเทิงหางแล้วครับ ก็กำลังซ้อมเบิ่งอยู่ก็เห็นมีปลาไอ้ ปลาซิวน้อยนำแน่นะครับ แล้วก็ปลากระเดิด ปลากระเดิดก็เห็นนะครับ เห็นมาลอยปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนอยู่ ปลากระสูบนี่ยังบ่เห็นนะครับ มีปลาน้อย แล้วก็ปลากระเดิด พวกปลาซิวปลาสร้อยกับปลากระเดิดครับ เห็นเขามา ตอนนี้นั่งหย่อนขาลงนะครับ พอพอคือนั่งห่างแล้วก็บ่สูงนะครับ ก็จะประมาณ ประมาณ สองเมตร สองเมตรน่าจะได้อยู่สองเมตร เมตร เมตรกว่าๆสองเมตรนั่นแหละครับ เมตร เมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งนี่บ่ได้เนาะ ประมาณสองเมตร ก็คือวิธีการนั่ง เอ่อ ใกล้ๆจั่งซี้ก็คือบ่ติงนะครับ อย่าติงเด็ดขาดนะครับ เพราะว่านั่ง เอา เอาว่ากันง่ายๆเลยก็คือนั่ง นั่งใกล้แห้งนะครับ นั่งใกล้น้ำแห้ง แล้วก็ ไอ้บ่ค่อยจะมีอิหยังบังเลยนะครับ เป็นพุ่มเบนนะครับ พุ่ม พุ่มหมักดันเนาะ บ่แม่นพุ่มเบน พุ่ม พุ่มกหมักดันนะครับ เพราะว่าถ้าปลามานี่ ถ้าเป็นชะโดนี่มันสิเห็นเฮานะครับ มันเห็นอยู่แล้วล่ะ มันมามันก็สิเห็นเฮา เฮาก็พยายามอย่าติงเอานะครับ คันเฮาติงมันก็สิเห็นเฮาไว มาจอบ จอบนั่นแหละครับ คันให้ว่าก็จอบนั่นแหละ นั่งซุ่มนั่งจอบนั่นแหละครับ เฮ้ย มีน้ำติงๆ สงสัยมีตัวครับ มีน้ำติงนะครับ มาแล้วครับ โอ้โห ว่าอยู่ว่าจะติงแห้ง <laughs> โอ้ย สงสัยเข้ามาสองตัวนะครับ ว้าย บ่ได้กิน <laughs> หากะว่าบางหนึ่งหันว่าจะติงแห้งใช่ไหม ปลาโดน้อยนะครับ ประมาณกิโลนี่แหละ สงสัยเข้ามาสองตัวนะครับ เพราะว่า อันตอน ตอนผมเห็นว่าปลามาแล้วครับ นั่นพุ่นอยู่พุ่นนะครับ ขึ้นหายใจตรงนั้นนะครับ หายใจป่องนั่นนะครับ มาที่นี่ผม ผมก็เลยว่ามาแล้วครับ สงสัยปลามาแล้ว ก็เลยมาขึ้นตรงนี้บัดนี้ ตัวหนึ่งมันแล้วมาขึ้นนี่ ผมก็เลยอวยปืนลงมานี่ว่าซั่น บ่ได้ยิงครับพี่น้อง มันเห็นก่อน โอ้ย บ่ได้กินบ่ได้กินเป็นจั่งซี้ เดี๋ยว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 นั่งย้ายเปลี่ยนท่านั่งก่อนครับ เอาขาปอนลงไปสงสัยมันเห็นขาผมซะเดะ เฮ้ย เดี๋ยวรอโอกาสหน้าครับ มันยังสิเข้ามาอีกอยู่ดอก คิดว่าซะเดะ โอเคครับ เดี๋ยวเปลี่ยนท่านั่งก่อน มีเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะครับ น้อยแฮงครับ โอ้ย ว่าสิถ่ายเพิ่นเพิ่นออกไปก่อน สังเกตเบิ่งปลาน้อยนะครับ ปลาซิวหลายๆจั่งซี้ สังเกตเบิ่งปลาซิวโลดนะครับ ถ้าปลาซิวเริ่มแตกตื่นเป็นหมู่ พากันเป็นหมู่แตกตื่นนี่แสดงว่ามันต้องมีปลาใหญ่เข้ามานะครับ เมื่อกี้นี่ก็ปลาซิวแตกตื่น ก็เลยซ้อมเบิ่งอยู่ว่าตัวใหญ่หรือตัวน้อย บัดแล้วมันขึ้นมาให้เห็นตัวก็ตัวน้อย น้อยแฮงกว่าตัวที่มันดิ้นออกไปนะครับ ตัวมันน้อยแฮงก็เลยว่าสิถ่ายมันเบิ่งซื่อๆ แต่ว่าก็ถ่ายก็บ่ทันครับ มันขึ้นจิบน้ำแล้วก็ไปเลย ไอ้นายพรานเพิ่นบอกกันว่าบ่มีปลานี่สงสัยมันบ่มีปลาใหญ่นะครับ มันสิมีแต่ตัวน้อยๆจั่งซี้บ่ เพราะว่าส่วนมากแล้วถ้า ถ้าปลาโดน้อยนี่มัน มันสิบ่พากันยิงนะครับ สิพากันนั่งเบิ่งแต่ตัวมันไข่ใหญ่ๆแล้วจั่งยิง ก็เลยถามกันผู้ใดก็ว่าบ่มีปลานะครับ มันตัวน้อย เดี๋ยวนั่งเบิ่งกันอีกจักหน่อยครับ บ่นั่งเบิ่งอีกจักหน่อยล่ะ เดี๋ยวนั่งเบิ่งตัวต่อไปดีกว่า ออโบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ บ่ได้ออกคลิป บ่ได้เฮ็ดคลิปแต่ดนนะครับ วันนี้มาเบิ่งกันว่าสิหมานบ่หมานครับ เดี๋ยวติดตามกันเบิ่งครับผม เดี๋ยวจังหวะนี้บ่ได้ยิงนะครับ ย้ายไอ้ปืนมาให้พี่น้องเบิ่งปลาชะโดซื่อๆ นี่ครับปลาโดน้อยตัวนั้นยังอยู่หันนะครับ นี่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 ลอดเข้ามาตรงนี้แล้ว ไปไหนแล้ว บ่ยิงนะครับปลาโดตัวนี้บ่ยิงนะครับ มันน้อยโพด เมื่อกี้นี้ขึ้นมาฟูองลงองลงอยู่ตรงนี้ เอาพอจะอวยปืนมาอวยกล้องมาว่าสิถ่ายเพิ่นเบิ่ง อยากอายกล้องครับหนีแล้วครับ ปลาโดตัวน้อยนะครับ น้อยพอส่ำดำผ้านี่ บ่ยิงครับตัวนี้บ่ยิง เดี๋ยวมาตั้งจอบทางเก่านี่ครับ เมื่อกี้นี่มันปลายามปลาไอ้ยามหนาวหน้าหนาวจั่งซี้มันขึ้นมาฟูอยู่เทิงผิวน้ำเลยเมื่อกี้นี่ปลาชะโดน้อย ว่าสิถ่ายเพิ่นเบิ่งเพิ่นเห็นอวยปืนไปเพิ่นก็เลยลงไปก่อน มันบ่ยอมเข้ามาข้างในเลยนะครับพี่น้อง มันมันบ่ยอมเข้ามาในนี่เลยนะครับ มันสิจิบน้ำอยู่รอบนอกของพุ่มนี่นะครับ มันบ่ยอมเข้ามาจิบน้ำอยู่ในพุ่มที่ผมนั่งอยู่เลย ขึ้นอยู่นะครับบ่แม่นบ่ขึ้น ขึ้นอยู่แต่ว่ามันออกออกไปขึ้นอยู่อ้อมๆนะครับอ้อมๆข้างนอกนะครับ แต่ก็โตบ่ใหญ่คือว่านั่นล่ะครับ ถ้าสิไปเจาะทาง เจาะทางยิงทางนอกก็คือสิบ่คุ้มกันกับค่าเจาะดอก <laughs> มันโตน้อยแรงนะครับ เบิ่งขนาดปลาแล้วบ่ฮอดกิโลนะครับ มันขึ้น มันขึ้นอ้อมๆอยู่ข้างนอกนะครับ ทางปลายปืนบ่ครับ ปลายปืนชี้ไปทางพุ่นนะครับ เห็นขึ้นอยู่นั่นแล้วก็อ้อมมาขึ้นอยู่นี่นำแหน่ นี่ตรงนี้นำแหน่ ขึ้นอยู่ แต่ว่าตัวไข่ใหญ่อันมันมาแล้วมันตกใจออกไปนั่นคือจั่งบ่เห็นขึ้นมาเลยแหม คือสิบ่หมานนะครับ มื้อนี้เป็นตาสิบ่หมานแล้ว สิได้ลงแล้วล่ะ นั่งเบิ่งโดนเติบแล้วก็บ่ยอมเข้ามาข้างใน มีแต่จิบน้ำรอบนอกนะครับ บ่ยอมเข้ามาเลย เดี๋ยวสิลงบ่หมานครับหมายนี้บ่หมาน เดี๋ยวสิลงแล้วไปส่องเบิ่งอีกหมายหนึ่งก่อน ก่อนสิกลับบ้านเดี๋ยวไปส่องเบิ่งอีกหมายหนึ่งข้างๆกันนี่ซะก่อนนะครับ เผื่อมันมีปลากระสูบยิงนะครับ ปลาชะโดมันโตบ่ใหญ่นำก็เลยบ่ยิง ถ้าเบิ่งโตมันไข่ใหญ่ ใหญ่ก็หว่างกิโลนะครับ หว่างโลหนึ่งนี่แหละว่าโตใหญ่นะก็ได้ ว่าถ้าเบิ่งโตใหญ่มันมามันก็บ่มาจะได้มันก็ได้ เอ๊ะ โอเคครับ เดี๋ยวลงแต่หางนี้ครับ เดี๋ยวไปพอกันหางใหม่ครับ ครับผมมาอีกหางหนึ่งนะครับ น้ำจันหลงคือกันครับ หางนี้ ปกติแล้วปลาชะโดจะบ่อยู่นะครับ ส่วนมากจะมีแต่ปลาไอ้ปลาชะโดจร ปลาจรก็คือปลาที่มัน ลอยมาหายใจแล้วก็ไป เอ้า หางนี่ก็คือยังมีคนมาเฮ็ดซุ่มอีกอยู่ โอ้โห นี่นะครับ อันนี้เป็นซุ่มนะครับ ผู้ใดมาจอบยิง <laughs> ตัวกันบ่น้อ ถาม ถามกันรอบใดก็ว่าแต่บ่มีปลานะครับ ถามกันว่าเป็นจั่งใดเข้าหมายมีปลาบ่ก็ว่าแต่บ่มีปลานะครับ แต่ว่าเข้าห่างเข้าหมายใดก็คือ คือมีคนมาเฮ็ด ซุ่มเฮ็ดห่างจอบยิงปลาก่อนนี่แหม แสดงว่านายพรานตั๋วกันนะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวนั่งเบิ่งนะครับ ปลาชะโดจะบ่ค่อยอยู่นะครับห่างนี้ ส่วนมากจะมีแต่ปลาจอนนะครับ ปลาจอนคือมันลอยมาแล้วก็มา ขึ้นมาหาหายใจแล้วก็ไป มันบ่ค่อยจะลอยฟูกระโตอยู่นะครับ มันต้องรอให้มันหนาวครับ มันจะฟูกระโตอยู่ ขึ้นไปไอ้ อันนี้เป็นตอไม้นะครับ ขึ้น ขึ้นไปเจาะอัน อันนั้นอยู่ตอไม้นะก็จะดีอยู่คือกัน เข้าท่าคือกันเดะ เจาะ เจาะขึ้นไปนั่งตรงกอไม้นะนะครับ ตอไม้นะ ผม ผมเคยขึ้นนั่งอยู่นะตอไม้ มันจะ มันจะยิงเป็น เป็นยิงมุม มุมสูงลงไปมันจะดีกว่าอยู่ ยิง ยิงลักษณะแนวนี้ยิงไปจั่งซี้มัน เปอร์เซ็นต์มันถูกน้อยนะครับ ถ้ากะบ่ดีก็จะบ่ถูกเลยนะครับ ถ้ายิงจั่งซี้ แต่ว่านั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ยิงนี่ มันได้ ได้กะระยะได้เผื่อระยะนะครับ ถ้ากะ กะระยะบ่แม่นนี่ก็จั่งใดก็ยิงบ่ถูกครับ ถ้าขึ้นไปนั่งมุมสูงเนี่ยมันก็จะกะระยะง่ายกว่า เอ่อ เข้ามานี่ก็เคยได้ปลาชะโดอยู่ แต่หลายปีก่อนพู้นล่ะเคยได้ปลาชะโดอยู่ เป็นปลาจรมา ส่วนมากก็จะเป็นยิงปลากระสูบเล่นไปครับหมาย แต่ว่าก็มานั่งเบิ่ง มีปลาหยังมาก็สิยิงคือเก่านั่นล่ะ แต่ว่าแต่ว่าปีนี้ปลากระสูบบ่ค่อยหลายเลยจั่งใดครับบ่ค่อยเห็นปลากระสูบนะครับ เห็นก็โตบ่ใหญ่ บ่ลื่นกันกับปลาสะนะครับปลาชะโดกับบ่ใหญ่ หมายกินนี่ก็ตัวใหญ่สุดก็หวังกิโล กิโลหนึ่ง นอกหั้นก็มีแต่รุ่นดำพ้าลอยเล่นหลบไปหลบมาอยู่ มันมันเป็นตาบ่ห่าวบ่ปวดยิงปลาจั่งใดบุ โอเคครับเดี๋ยวนั่งเฝ้ากันจักหน่อยก่อน มีปลาหยังมาก็จั่งถ่ายปันเบิ่งนะครับ คือสิได้ออกเมือแล้วล่ะครับ บรรยากาศมันบ่เป็นตามีปลานะครับ เป็นตาปลาบ่เข้า เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพามาเบิ่งกันใหม่นะครับ คลิปนี้ปลาเข้ามา บ่ได้ยิง <laughs> พลาดพลาดพลาด พลาดได้จั่งใดมันบ่หมานบ่บ่ โอเคครับลากันไปก่อนครับ อ.โบ้พาหมานอีสานบ้านเฮาครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ